บนถนน ที่ทอดทาง ว่างเปล่า
อ่าติดตั้งระบบเสร็จแล้วครับ
เดินเดียวดาย
โอเคครับ
เหน็บหนาวว่า
พร้อมทากาว
หนักทับถม
ช่างวิน กำลังสอน นักศึกษา
จนน้ำตาล้นปรี
วันนี้เรามาติดตั้ง
มองหาเพื่อนคืนนี้ ไม่มี
แล้วก็ซ่อมปั๊มซัมเมอร์
สักคน
AC ให้กลับมาใช้งาน
เห็นถนน
ได้เหมือนเดิมครับ
สายทาง ที่เปลี่ยนแปล
น้ำ พุ่งแรง
ง
มากครับ
ต่างคนแสด
ปั๊มตัวนี้ใช้มาสิบกว่าปีแล้วครับ
ง ไปตาม
ทางทีมงานใหญ่โซลาร์เซลล์เรา
เว
ได้มาทำการ
ลา
บูรณะซ่อมแซม
ต่างหวังได้คิด
ให้ ใช้งานได้ปกติ
ดังที่คิด
เพื่อลดค่าใช้จ่ายของลูกค้า
ไฟ คว้า
ดีกว่าเปลี่ยนปั๊มใหม่ครับ ปั๊มใหม่แพงเยอะมากแล้วตรงนี้
จากจิตใจศรัทธา ยิ่งหา
ปั๊มรุ่นเดียวกันราคาหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยครับ
ต่างห่างทางจี
แล้วก็
อยากพักเมื่อท้อ
มี ติดตู้
นิ่งรออย่างคนสิ้นหวัง
ให้ลูกค้า นะครับ ทำระบบ safety ให้
ฝั่งฝันฉันยังเลือนลางห่างเกิ
โอเคครับ พร้อมส่งงานครับผม
น เพียงตัวตน เกิดสับสนเหมือนคนอ่อนแอมากไป
น้ำให้ลูกค้าครับ พุ่งแรงมากๆ
จะเป็นอยู่อย่างไร สังคมเลวร้าย โลกนี้วุ่นวายมากมายเพียงนี้
โอเคครับ ส่งงานครับ ขออนุญาตถ่ายรูปเลยนะครับ <laughs> ส่งงาน
เดี๋ยวยังไงผม เดี๋ยวยังไงผมให้พี่ใหญ่ส่งรายละเอียดมาให้ผม
ครับครับครับได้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 
ไลน์ เดี๋ยวผมโอนเงินให้
ครับ